In the dark, he's there in my heart. He waits in the wings, he's gotta play a part. Trouble is a friend, yeah, trouble is a friend.
ต้อนรับเข้าสู่ช่วงของ ZOOMZOOM Popular ค่ะ วันนี้นะคะจะพาคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ มารู้จักกับอีกหนึ่งอาชีพค่ะที่น่าสนใจนะคะ คืออาชีพการแกะสลักลายกระจกนั่นเองค่ะ น่าสนใจแล้วใช่ไหมล่ะคะ เรามาพูดคุยกันเลยนะคะ กับคุณขวัญอาภรณ์ชาไมค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ ขออนุญาตเรียกพี่อิ๋วนะคะ
ค่ะ
ค่ะพี่อิ๋วคะพี่อิ๋วทำอาชีพการแกะสลักลายกระจกนี้มานานหรือยังคะ
ถ้า จากตั้งที่ทำกันมาเลยที่ยังไม่ได้เป็นอาชีพนะคะก็คือรวมระยะเวลาแล้วอยู่ประมาณ7
ค่ะ
ปีอะค่ะ
7 ปีด้วยกันแล้วก่อนหน้านี้ทำประกอบอาชีพอะไรมาก่อน
ใช่ค่ะ ก่อนหน้านี้นี่จะมีงานประจำนะคะกับ
อื ม
จริงๆแล้วทำกับแฟน
ค่ะ
ค่ะที่คุณ vanaplus เป็นคนเริ่มทำก่อนจากที่เขาเคยอยู่บริษัท
อืม
แล้วก็ฝึกทำมาเรื่อยๆจากที่เด็กเด็กฝึกงานไปเรียนจากที่ไหนมาก็ไม่ทราบอะนะคะแล้วเขาทำไม่สำเร็จแฟนเขาก็เลยเอามาทำต่อแล้วก็เลย
ค่ะ อืมค่ะ อืม อ๋อ น่าสนใจ
ก็มาสอนด้วยก็มาสอนให้ทำที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยก็ทำก็ไปไปมาๆก็เริ่มเบื่องานประจำไม่มีเวลาพักผ่อนคือตื่นเช้าก็
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทำงานทั้งวันแล้วก็พอตอนเย็นก็กลับมาเล่นดนตรีเลิกดึกอะค่ะเหมือนเที่ยงคืน
อื ม
ก็เลยหันมาจับงานตรงนี้ค่ะเริ่มต้น
ค่ะ
ค่ะ
อ๋อตรงนี้ก็เลยทำให้เราอีกได้อีกอาชีพใหม่ขึ้นมานะคะแล้วก็หันมาทำจริงจังจริงๆจังๆตอนนี้ทำมาได้7
ใช่ค่ะ ค่ะ ก็
ปีแล้ว
ใช่ค่ะ
นะคะขอถามนิดนึงค่ะพี่อิ๋วคะว่างานแกะสลักลายกระจกตรงนี้เนี่ยมีขั้นตอนวิธีการทำยังไงบ้าง
แรกๆเลยอย่างเงี้ยมันต้องเลือกรูป
ค่ะ
ที่จะทำแล้วก็หาวัสดุซึ่งวัสดุก็กระจก
อืม
มีดอาร์ต
ค่ะ
พวกสติกเกอร์อะไรอย่างเงี้ยที่เป็นเครื่องมือและ
ค่ะ
ก็มีน้ำยากัดกระจก ค่ะ
อืมตอนนี้พี่อิ๋วฝึกนานไหมคะกว่าเราจะทำเป็นหรือว่าทำได้
เออ ก็ฝึกมาเรื่อยๆนะคะ
ค่ะ
คือมันระยะเวลาจากที่เริ่มต้นกับทำงานเนี่ยมันก็ได้เรียนรู้ทุกวันคือมันก็เท่ากับว่าวันที่เราทำงานเราก็เท่ากับเราเรียนรู้ไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ อื มนะคะก็ได้เรียนรู้แล้วก็สะสมประสบการณ์นะคะมากว่า 7 ปีเลยนะคะแล้วรูปแบบงานของพี่อิ๋วเนี่ยค่ะพี่อิ๋วมีจำกัดไหมคะว่าเราทำสไตล์ไหนบ้าง
ใช่ค่ะ จริงๆเราไม่จำกัดอะค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าที่เลือกรูปตาม ที่เห็นนะคะตามตัวอย่างเงี้ยบางทีเราไปวัด
อ
ตามสถานืที่สำคัญผนังวัดอะไรอย่างเงี้ยเราเห็นลายคือช่างเมื่อก่อนที่เขาเขียนไว้ลวดลายเขาแบบ
ม ค่ะ ค่ะ สวย
น่าเก็บ
ๆอืม
คือน่าเรียนรู้
ค่ะ
แล้วก็น่า เอามาทำก็เลยลองทำดูแล้วทีนี้มันก็เลยลูกค้ามาเห็นเขาก็เลยสั่งมาเรื่อยๆอะค่ะ
อืม ค่ะ อื
แล้วก็บางทีลูกค้าก็หารูปมาเองอะไรอย่างเงี้ย
ม อ๋อแล้วแต่ลูกค้าด้วยตรงนี้อย่างที่พี่อิ๋วเคยบอกว่าที่เป็นสไตล์ของสไตล์สมัยเก่าแล้วก็มาผสมผสานประยุกต์กับสไตล์สมัยใหม่ด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะบาง ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
อืม
ก็คือมันจะเป็นลักษณะการปิดทอง
ค่ะ
ปิดทองปิดเงินปิดนาคก็คือมันจะเป็นลักษณะงานแบบเก่า
อืม ค่ะ
เพียงเราแต่เราเอามาประยุกต์กับตัวปิดที่แบบยุคใหม่ แล้วก็ที่บอกว่าเป็นงานแบบเหมือนสมัยใหม่ก็จะมีพวกกรอบรูปอะไรเงี้ยที่เป็นลักษณะ modern หรือว่าการ paint สี
อืม อื ม ค่ะ เน้นของสีไป
ที่ ใช่ค่ะ
อืมเสียส่วนใหญ่ใช่ไหมคะ
ให้ดูแบบประยุกต์ใช้กับให้ทันกับยุคนี้อะค่ะ
อืม อย่างงานงานหนึ่งนี่เราใช้เวลานานทำนานไหมคะพี่อิ๋ว
แล้วแต่ขนาดด้วยอะค่ะเพราะว่าบางทีไซส์เล็กอย่างเงี้ยอย่าง
ค่ะ
ลวดลายไม่เยอะมากอย่างเงี้ยมันก็จะอยู่ที่ประมาณวันหนึ่ง2
ค่ะ
วันแต่ถ้างานขนาดใหญ่หรือว่าลวดลายแน่นอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องใช้เวลานิดนึงบางทีก็อาจจะเป็นเดือนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม ค่ะทราบมาว่าพี่อิ๋วเนี่ยนอกจากจะทำเป็นเป็นกรอบรูปแล้วก็เป็นภาพสวยๆแล้วก็ยังจะมีทำเป็นเกี่ยวกับพวกของแก้ว
ค่ะ ก็คือมาประยุกต์ใช้กับของใช้
เออ
ในบ้านหรือว่าของที่แบบ
ค่ะ
ให้เป็นพรีเมียมที่แบบสามารถหยิบยกแบบจับติดไม้ติดมือไปได้ง่าย้ใช่ค่ะ
แจกันก็ได อะไรก็ได้อย่างงี้ใช่ไหมคะอืมนะคะน่าสนใจมากเลยค่ะตรงนี้พี่อิ๋วเคยเกิดปัญหาอะไรบ้างไหมคะ
มีปัญหามีเรื่องการตลาดกับเรื่องเงินทุน
ในช่วงแรกๆอืม
แล้วช่วงนั้นก็คือลาออกมาจากงานกันทั้งคู่ก็คือเงินที่เดือนประจำอย่างเงี้ยก็คือมันไม่มีแล้วก็คือเราเอาเงินตรงนั้นน่ะมาใช้จ่าย
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
ก็แบบลักษณะพวกเครดิตอะไรเงี้ยเราก็ยังไม่มีลูกค้าก็ยังไม่รู้จักค่อนข้างที่จะหาตลาดยากเหมือนกันนะคะ
ค่ะ อื ม ค่ะค่ะพี่อิ๋วคะถ้าตรงนี้คุณผู้ชมทางบ้านสนใจอยากจะขอคำแนะนำจากพี่อิ๋วหรือสนใจในรูปแบบของตัวงานตรงนี้นะคะสามารถติดต่อพี่อิ๋วได้ทางไหนบ้างคะ
ค่ะ โทรเบอร์ 025385162นะคะแล้วก็เบอร์มือถือ0866129868ค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะอยากให้พี่อิ๋วฝากถึงคุณผู้ชมทางบ้านนิดนึงค่ะเกี่ยวกับเรื่องของการทำงานจนทำให้เราเนี่ยได้ประสบความสำเร็จจนถึงทุกวันนี้ค่ะ
ค่ะงานทุกอย่างนะคะไม่ว่าจะเป็นงานอะไรคืองานกระจกก็ต้องใช้ความอดทนในการเพียรพยายามที่จะทำงานให้สำเร็จชิ้นหนึ่งอะนะคะ
ค่ะ
คือ แล้วก็ความมุมานะอะค่ะ
ค่ะอืมนะคะเรียกได้ว่างานทุกสิ่งทุกอย่างต้องใช้กำลังกายแล้วก็กำลังใจลงไปด้วยนะคะถึงจะประสบความสำเร็จค่ะและนี่ก็เป็นอีกหนึ่งอาชีพนะคะที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะถ้าคุณผู้ชมท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อมาหาคุณอิ๋วได้เลยค่ะเป็นงานอาชีพการแกะสลักลายกระจกนั่นเองนะคะวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณอิ๋วมากนะคะที่ให้เกียรติมาร่วมรายการนะคะใน
ใช่ค่ะ
ZOOMZOOM Popular ในช่วงนี้ค่ะและในวันนี้นะคะช่วงของ ZOOMZOOM Popular ก็หมดเวลาลงแล้วค่ะพบกับน้ำได้ใหม่ในอาทิตย์หน้านะคะในรายการ ZOOMZOOM Thailand สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
รายการ ZOOMZOOM Thailand ก็มีคำถามสนุกๆ มาให้คุณผู้ชมได้ร่วมชิงของรางวัลกันเช่นเคยค่ะ